ให้ปูนานะครับเขาอยู่แบบนี้ นะให้เขาอยู่แบบนี้นะครับนะมีที่สูงนะครับที่แห้งๆนะครับ ให้ปูนาเขาอยู่ นี่นะครับเห็นไหมเนี่ยมันมีทั้งกระบอกไม้พงไม้ไผ่นะครับ แบบนี้ให้ปูนานะครับเขาอยู่แบบนี้เนี่ย และปูนานะครับ มันจะเข้าไปซ่อนตัวแบบนี้ อันนี้นะครับ เนี่ยเราควรจะมีไว้นะครับเพื่อให้แม่ปูท้องนะครับเขาอยู่ นะครับ คุณกิตพอเห็นไหม คุณกิตพอเห็นไหมครับ เห็นปูนะ คุณกิตเห็นปูนาที่อยู่ในกระบอกไหมครับ เห็นไหม คุณกิตเห็นปูนาที่อยู่ในกระบอกไหม เนี่ย นะครับ เห็นนะครับ แต่ผมจะไม่มีทางมะพร้าว อันนี้เราต้องหาใช้ใบนะครับ ที่มันคล้ายกันใบทางมะพร้าวนะ หรือว่าใบอะไรนะ ใบคล้ายๆต้นหมากอะนะครับนะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะ เราสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ เราสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคุณกิตลองดูนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยผมให้ดูนะครับเนี่ย นะครับ ก็คือเวลาปูนาเนี่ยนะครับอันนี้ผมเพื่อนๆนะพอดีผมตอบกับทางคุณกิตอยู่นะครับ ก็คือให้ดูว่าลักษณะของปูนะครับ ถ้าเราจับปูนานะครับ จากธรรมชาติมาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเรายังไม่เจอปูเนี่ย จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีการผสมพันธุ์มาแล้ว นะครับ จริงๆนะครับ มันอาจจะมีการผสมพันธุ์มาแล้วนะครับ เราอาจจะไม่รู้นะ แต่ว่าเรานะครับสามารถทำได้คือจับมาแล้วเนี่ย เราต้องมีพื้นที่นะครับ ที่หลบที่แห้งนะครับ ให้เขาอยู่นะครับ แบบนี้นะ นะครับ ดูไปก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมขอไปเอาสายชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีนะครับ ทุกคนนะ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะ เข้ามาแล้วนะครับ ฝากเคาะหน้าจอให้หน่อยนะครับ นะครับ นะสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ เป็นข้อๆนะครับ เดี๋ยวนะครับ ถามอะไรผมนะ ผมเข้าดูนะครับ แต่เป็นคลิปเก่านะครับ เมื่อ3 ปี 3-4 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับ เพิ่งมาเห็นนะครับคลิปนะ ผมเลยขอติดตามนะครับได้ครับ ในช่องเนี่ยนะครับ มาในคลิปเนี่ยนะครับ ยังทำอยู่นะครับ ยังทำอยู่นะครับ ในช่องเนี่ยนะครับ อาจจะเพิ่งเคยเห็นกัน บางคนเนี่ยนะครับ อาจจะเพิ่งเคยทำอาจจะเพิ่งมาเคยเจอกันนะครับ นะอาจจะเพิ่งเคยเจอเคยเห็นกันนะครับเนี่ยจริงๆแล้วอุรยานะครับ ก็คือทำมาหลายปียังทำต่อเนื่องนะ ผมยังทำต่อเนื่องนะครับคุณกิตนะเพียงแต่ว่าบางอย่างนะครับ ก็มีการทำแล้วก็มีการพัฒนาไป แต่สิ่งที่ยังลงไปนะครับในคลิปเนี่ยนะใครที่ศึกษานะครับดูได้นะครับทำตามได้เลยนะครับเพื่อนๆนะในคลิปนั้นนะครับ ก็คือเรามีการทำนะ เรามีการทำอยู่นะ ต้องบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้นะ เรายังคงมีการทำอยู่นะครับ แล้วก็มันสามารถใช้งานได้จริง ต้องบอกงี้นะครับ มันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้แล้วก็เอาไปทำได้เลยนะครับ เอาไปดูนะครับว่าประยุกต์นะครับว่ามันเหมาะกับเรานะครับ แบบไหนทุกคนนะ มันเหมาะกับเราแบบไหนนะครับนะเราไปปรับตัวได้นะครับลองไปทำดูได้นะแต่เป็นเทคนิคนะครับที่ผ่านการทดลองนะครับ ผ่านการใช้นะครับ ผ่านการทดลองผ่านการทำมาทั้งหมดนะทุกคน นะครับ ก็นะอยากให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้เราเจอกันนะครับ ทุกคนนะอยากให้เราเจอกันแล้วก็ติดตามนะครับ สิ่งสำคัญก็คือติดตามอุรยาไว้ก่อนนะทุกคน นะครับเพื่อนๆนะใครเห็นนะครับ กดติดตามทักทายมาได้เลยนะครับ แล้วก็นะมีข้อสงสัยยังไงนะครับ ทักทายมานะครับ เดี๋ยวเรามาตอบกันให้ นะครับนะเรามาตอบกันให้นะ มีแบ่งปันให้นะครับ ความรู้นะครับ